ทีมนักวิจัยจากออสเตรเลียเตรียมทดสอบใช้แผ่นพิมพ์โซลาร์เซลล์ชาร์จรถไฟฟ้าของเทสลาเพื่อเดินทางไกลกว่า 15,000 กิโลเมตร กระตุ้นให้คนหันมาสนใจเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนให้มากขึ้นครับ ทีมจากโครงการ Charge Around Australia ได้ใช้แผ่นพิมพ์โซลาร์เซลล์กว่า 18 แผ่น แต่ละแผ่นนั้นมีความยาว 18 เมตร วางรับแสงอาทิตย์เพื่อใช้ชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าตลอดการเดินทางครั้งนี้ครับสำหรับแผงพลังแสงอาทิตย์แบบพิมพ์ที่ใช้ทำจากพลาสติกลามิเนต PET ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแกร่งทนทานครับ มีความสามารถในการโค้งงอได้ด้วย ทีมวิจัยได้ใช้เครื่องพิมพ์แบบเดียวกันกับที่ใช้พิมพ์ฉลากไวน์ทำให้สามารถพิมพ์แผ่นโซลาร์เซลล์ในปริมาณมากๆได้ และก็ยังมีข้อดีนะครับก็คือต้นทุนในการผลิตต่ำครับ อยู่ที่ราวๆ 10 ดอลลาร์ต่อตารางเมตร หรือประมาณ 340 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นครับโดยพอล แดชทอร์ผู้ประดิษฐ์แผงโซลาร์เซลล์แบบพิมพ์กล่าวว่า เป้าหมายในการทดสอบครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ดูเรื่องความทนทานของแผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จรถพลังงานไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังมองไปถึงศักยภาพของการนำไปประยุกต์ใช้งานส่วนอื่นๆในอนาคต รวมถึงยังเป็นการแสดงให้เห็นตัวอย่างการใช้พลังงานสะอาดในพื้นที่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นโลกหรือแม้กระทั่งในอวกาศอีกด้วยสำหรับกำหนดการออกเดินทางจะเริ่มขึ้นในเดือนกันยายน และมีกำหนดการจะเยี่ยมเยือนโรงเรียนกว่า 70 แห่งระหว่างเดินทาง เพื่อแสดงให้เห็นตัวอย่างของการใช้พลังงานสะอาดอีกด้วยสำหรับโครงการนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์คาดหวังว่าจะช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงภาวะโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้น ลดความวิตกกังวลเรื่องข้อจำกัดของการชาร์จพลังงานของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าลง ซึ่งอาจจะช่วยให้คนนั้นหันมาสนใจใช้งานกันมากขึ้น